เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้หนุ่มวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
ค่ะ
ถูกตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าทั้งทั้งที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะวิวาท มีคลิปจากวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วย แต่กลายเป็นว่าคดีนี้ติดตัวมานานถึง เจ็ด ปีเต็มคุณผู้ชมครับ นี่คือภาพจากวงจรปิดนะครับ ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท เก้าสิบสาม ช่วงเวลา สามทุ่มของ สิบห้า เมษายน ปี ห้าแปด วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม ทะเลาะกัน แล้วก็วิ่งมาที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งคุณสิทธิพรสมร่างอายุ สามสิบห้า ปี ยืนอยู่กับเพื่อนที่หน้าร้าน ก่อนที่จะเดินหนีมา จากนั้นสองกลุ่มก็มาต่อยกันในร้าน แต่ปรากฏคุณสิทธิพรที่หนีมาแล้วเนี่ยกลับถูกตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า ทั้งทั้งที่เขาบอกว่าเขาหนีไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ยื่นฟ้อง ทำให้เขาเนี่ยต้องกลายเป็นคนที่มีคดีติดตัวครับ
มีทะเลาะกันอยู่ เพราะว่าผมเห็นแล้วมาจากฝั่งซ้ายแต่ฝั่งไอ้ พวกแก๊งคู่อริ เขาทะเลาะตีกับใครก็ไม่รู้ปุ๊บแต่เราเห็นปุ๊บเราก็วนรถกลับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลยครับ เพราะว่าพวกผมมันไม่รู้เรื่องว่าพวกเนี้ยเขาเขาตีกับใคร แต่เขามาบอกว่ามีตีกับพวกผมเงี้ย
หลังจากนั้นครับภรรยาของคุณสิทธิพรเนี่ยก็ไปสอบถามความคืบหน้าของคดี ปรากฏพีคเลยฮะตำรวจเจ้าของคดีเนี่ยไม่ส่งสำนวนฟ้องศาลตามกระบวนการ แต่กลับเอามาข่มขู่เขา บังคับให้จ่ายเงิน หนึ่งแสน บาท ที่อ้างว่านั่งทับคดีไม่ส่งฟ้องศาลเนี่ยทั้งทั้งที่เขายืนยันไปแล้วหลายครั้งก็ก็ส่งฟ้องศาลตามกระบวนการไปสิ จากนั้นก็เลยร้องเรียนให้ตรวจสอบวินัยร้ายแรงตำรวจคนนี้ ก่อนมีการตั้งคณะกรรมการและพบว่าตำรวจคนนี้มีมูลความผิดจนถูกพักราชการ แต่ปรากฏว่าพอไปดูชื่อเจ้าของคดีคุณผู้ชมก็ยังเป็นชื่อของตำรวจนายนี้ฮะ
เราก็มีความรู้สึกว่า เรากลัวค่ะ ว่าวันหนึ่งเราจะไม่ปลอดภัย คือคนที่ถือคนที่มีโอกาสได้เรียนกฎหมาย ได้รู้กฎหมาย ถือกฎหมายเหนือประชาชน แต่คุณกลับเอากฎหมายมารังแกประชาชน หนูมองว่ามันไม่แฟร์ค่ะ โลกมันไม่ได้ยุติธรรมกับกับคนที่ด้อยโอกาสอย่างหนู
โอ้นี่ฮะขณะที่เพื่อนของคุณสิทธิพรที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ยืนยันนะฮะว่าตัวเขาเองกับคุณสิทธิพรเนี่ยไม่เกี่ยวครับในวงจรปิดทุกอย่างเห็นหมดว่าตัวเขาก็วิ่งหนีเข้ามาหลบในร้าน
ค่ะ อืม
แล้วจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีแคชเชียร์ที่เป็นชายรูปร่างอ้วนไม่สวมเสื้อใส่กางเกงยีนเข้ามาหลบก่อน
ค่ะ
จนกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาตีกันข้างในเนี่ยถือไม้ถืออาวุธเข้ามาเนี่ยตัวเขาก็ตะโกนไปบอกว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยว
ค่ะ
แล้วผู้ชายที่รูปร่างอ้วนเนี่ยก็วิ่งออกมา แล้วก็กระโดดต่อย
อืม
คนนั้นเนี่ยคือคนที่มีส่วน
ค่ะ
ส่วนตัวเขากับสิทธิพรเนี่ยไม่เกี่ยวเลยฮะ
ค่ะ
กลับถูกดำเนินคดีร่วมกันพยายามฆ่าทั้งทั้งที่เนี่ยฮะมีวงจรปิดมีทุกอย่างยืนยันเอาอย่างนี้ปรากฏเพื่อนของคุณสิทธิพรคนนี้ถูกกันเป็นพยานแต่ปรากฏตำรวจคนเดียวกันที่เรียกหนึ่งแสนกับสิทธิพรเนี่ยมาเรียกเขาให้ไปหาที่ห้องน้ำของสน.พระโขนงอ้าวสน.พระโขนงอาจจะต้องมาชี้แจงไหมฮะปรากฏเรียกไปทำไม
ค่ะ
ขอค่าใช้จ่ายในการกันเป็นพยานหน่อย สามหมื่น
ค่ะ
เฮ้ยการกันเป็นพยานนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยเหรอตอนนั้นเขาบอกเขาไม่อยากมีปัญหากับตำรวจครับครอบครัวเนี่ยไปหาเงินมาแล้วยอมจ่ายไป สามหมื่น ครับ
เอาตังค์ให้เขาสามหมื่นเป็นคือบอกเป็นค่าประกันตัว
อืม
ครับผมซึ่งเอกสารอะไรผมก็ไม่มี
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็เด็กผมก็ไม่ไม่ทราบเรื่องเหมือนกันครับ
เป็น เป็นการจ่ายยังไง สามหมื่น
ไปจ่ายในห้องน้ำครับห้องน้ำสอนอชั้นล่าง
อืม
ครับผมห้องน้ำชาย
พูดง่ายๆคือเงินก้อนนี้คือ
ก็ให้ทางตำรวจที่เป็นคนแจ้งคดีผมเนี่ยแหละครับ
อืม
นะครับแล้วก็หายเงียบไปเลย
แล้วคือคนเดียวกันกับที่เรียกเงินแสนหนึ่งตอนนี้ไหมครับ?
คนเดียวกันครับเอาตังค์
เดี๋ยวบ่ายวันนี้ครับคุณสิทธิพรจะเดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือให้ตรวจสอบตำรวจนายนี้แล้วก็พฤติการในการทำคดีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมต่อไปนะครับ
เขาทะเลาะกันอยู่ เพราะว่า
ยังไงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเขาหน่อยนะฮะ
ผมเห็นแล้วมาจากฝั่งซ้ายแต่
ค่ะ
ตำรวจสน.พระโขนงหรือว่าตำรวจเนี่ยออกมาชี้แจงกันหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม แล้วมันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนที่ เฮ้ย เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจอีกแล้วอะนะคะ
เรียกรับเงินอีกแล้ว
อีกแล้วใช่ไหมคะ
เออ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.